การละนานเล่าขานเด็กชาย เกิดมามีร่างกายผุพอง แต่จิตใจดังทองเรื่องร้อง ใช้สมองคิดแต่สิ่งดีท้าวแสนปมเขาเป็นคนดี เขามีแววฉลาดเกินใครท้าวแสนปมเขามีน้ำใจ พวกเราจำไว้เป็นแนวทางทำตามอย่างคนดีท้าวแสนปม
หลังจากตีกลองวิเศษเพื่อขอให้ปุ่มปมตามร่างกายหายไปแล้ว แสนปมก็ลองไปเดินในตลาดปรากฏว่าไม่มีใครจำเขาได้ แสนปมจึงคิดจะลองใจพระธิดาดูบ้าง
เสด็จแม่พะยะค่ะ เสด็จแม่พะยะค่ะ
ฮะอ้า
เฮ้ ลูกเองพะยะค่ะ
ไปเอามาจากไหนกันเนี่ยลูก
น้าแสนปมซื้อให้พะยะค่ะ
แสนปมนี่ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวหม่อมฉันขอไปเล่นกับถุงทองตรงนู้นก่อนนะพะยะค่ะ
ระวังตัวด้วยนะลูก
ระวังแต่ตัวหัวไม่ระวังเหรอเสด็จแม่
ก็ระวังทั้งหัวทั้งตัวนั่นแหละจ้ะลูกจ๋า
โอ้ยเก๊กหล่อจนน่ารำคาญทำไมจะต้องทำหน้าหล่อตลอดเวลาเนี่ย
อ๋อก็คนจะหล่อมันห้ามไม่ได้นี่พี่
โอ้โหทำเสียงหล่ออีกต่างหากรู้แล้วว่าเจ้าหล่อแล้วนี่เจ้าแน่ใจแล้วว่าพระธิดาจะ
<laughs> เออฉันแค่อยากรู้ว่าพระธิดาคิดยังไงกับฉันนะพี่
งั้นก็ตามใจเจ้าก็แล้วกัน
โอ้สวัสดีจ้าน้องสาว
โอ้
<laughs>
ฮะ อุ้ย โอ้โอ้หล่อจังอ้า หล่อจริง
อืมอุทานออกมาเป็นเพลงพุ่มพวงเชียวนะ
มีอะไรเหรอจ๊ะพี่
เออก็พี่ได้ข่าวมาว่าแถวนี้มีสาวสวยอยู่พี่ก็เลยแวะมาดูเท่านั้นเอง
โอ้สาวสวยที่ไหนไม่มีใครนอกจากน้องนะจ๊ะเห็นไหม
อ๋อน้องเองเหรอจ๊ะแล้วน้องมีสามีหรือยังจ๊ะ
โอ้ มีแล้วจ้ะ
โอ้มีแล้วกี่คนแล้วจ๊ะ
สี่โอ้ยไม่ใช่จะมีทำไมเยอะแยะมีคนเดียวก็พอแล้วอ่ะ
หืม อย่าบอกนะว่าสามีของน้องคือคนที่ชื่อนายแสนปมน่ะ
เขาคนนั้นนั่นแหละ
โอ้แล้วทำไมคนสวยๆอย่างน้องถึงมาทนอยู่กับชายอัปลักษณ์คนนี้ได้ล่ะเนี่ย หรือว่า น้องโดนจับตัวมามันเป็นโจรใช่ไหมมันเป็นโจรปล้นข่มขืนเหรอ
หยุดได้แล้วนะ
หืม
ถ้าหยุดกล่าวหาสามีของเราได้แล้วถึงเขาจะอัปลักษณ์หน้าตาไม่ดีแต่เขาก็เป็นคนดีนะจะบอกให้
โอ้จริงเหรอเนี่ย
ใช่ และเวลาที่เราลำบากต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะมาช่วยโดยไม่กลัวอันตรายใดๆทั้งนั้นเขาใช้ความดีพิสูจน์ตัวเขาเองและชนะใจเราด้วย
แล้วถ้าจะบอกว่าหม่อมฉันคือแสนปมท่านจะเชื่อไหมเนี่ยฮะว่าไง
เราไม่เชื่อหรอก
เป็นลมโทษทำไมถึงไม่เชื่อล่ะ
ก็แสนปมน่ะเป็นชายอัปลักษณ์อย่างที่จะบอกไงเจ้ากลับไปเถอะ
ฮะ
ถ้าสามีเรากลับมาเจอเจ้าจะไม่พอใจนะ
อ้าวแล้วพระโอรสกับถุงทองไปไหนแล้วแล้วพะยะค่ะไม่เห็นหน้าเลยอ่ะฮะ
อ๋อก็ไปวิ่งเล่นในป่าไง แต่เอ๊ะแล้วเจ้ารู้ได้ยังไงว่ามีพระโอรสกับถุงทอง
อัพเอ
ฮะ
เงี้เงี้
อืม
มีตุ๊กแกมาเกาะที่ไหล่เหมือนแสนปม ไม่จริง
จริงพะยะค่ะ
เป็นไปได้ยังไงหรือว่าเราฝันไปน่ะ
ยาย
ก็ของจริงนี่นาเนี่ย
อุ้ย
ใช่
ก็หม่อมฉันแสนปมเองนี่พะยะค่ะ
งั้นที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้เจ้าก็
ขอบพระทัยพระธิดาที่ยอมรับในตัวหม่อมฉันพะยะค่ะ
เจ้าเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้นะ
จะไงโอ้โห
เฮ้ย
เขินซะรุนแรงเชียวเต็มหน้าเลย
ว่าแต่เจ้าไปทำอะไรมาปุ่มตามตัวของเจ้าถึงได้หายไปหมดแบบนี้น่ะ
อ๋อเรื่องปุ่มน่ะคือหม่อมฉัน
เสด็จแม่ลูกกลับมาแล้วฮะ
ฮะ
นี่จะเป็นใครมาทำอะไรแม่เราฮะบอกมานะ ไม่บอกใช่ไหม
ฮะ ยาย